ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมใน First New Review Gaming นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโกง Line Ranger กันนะครับ สองจุดสามจุดเจ็ด นะครับ บั๊กอมตะนะครับ บวกป้อมหายนะครับ ก็อย่างแรกนะครับก็ต้องมี mod ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมก็ พอโหลด mod นี้นะครับ ให้โหลดด้วย Dropbox นะครับ พอโหลดมาแล้ว ก็จะมี mod อย่างนี้นะครับใน E S File Explorer กดแตกไฟล์นะครับผมให้เลือกเส้นทางนะครับ เอ่อ ไปที่ Android นะครับ แล้วก็กดตกลง แล้วก็จากนั้นก็กดตกลงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีรหัสผ่านนะครับ หลังจากที่แตกไฟล์แล้ว มาใส่รหัสผ่านกันเลย กดตามผมนะครับ M R S U N S Z นะครับ A S H A H A B O G นะครับ เดี๋ยวลิงก์โหลด mod ตัวนี้เนี่ย ผมก็จะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม พอเราใส่รหัสผ่านนะครับ ก็กดตกลงนะครับ ก็เดี๋ยวตัวเกม Line Ranger เนี่ย มันก็ อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเข้า E X File ใหม่ เมื่อกี้มันพลาดอะไรนิดนึงครับ อ่า เมื่อกี้เราแตกไฟล์ไปที่ Android ใช่ไหมครับ ที่เส้นทางเลือกเส้นทางเมื่อกี้ ก็เข้าไปที่ Android นะครับ จะเห็นได้ว่า พอเราใส่รหัสผ่านแล้ว แล้วเราก็กดแตกไฟล์เลือกเส้นทางไว้แล้วเนี่ย ก็ไอ้ mod ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ Android นะครับ จะเห็นได้ว่า mod ตัวนี้เนี่ยก็จะให้ติดตั้งเราไปเลยนะ เราก็ติดตั้งไปเลยนะครับ พอติดตั้งไปแล้วเนี่ย ก็จะสามารถบั๊กอมตะนะครับในเกม Line Ranger ได้ แล้วก็ป้อมหายซะด้วย ก็คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ